สวัสดีครับมาพบ
สวัสดีครับ
มาพบกับ Leader Podcast อีกแล้วนะครับ สาระดีๆที่ทำให้คุณสุขภาพดีไปพร้อมกับเรานะครับผมวันนี้ก็ topic ของผู้สูงวัยหน่อย
อือฮึ
แก่แล้วเหนื่อยง่าย
อืม
อย่าเพิ่งหมดหวัง สร้างกล้ามเนื้อหัวใจในวัยทอง
เรื่อง อ่า แก่แล้วเหนื่อยง่ายเนาะ อย่าเพิ่งหมดหวัง
อือฮึ
อันนี้เรื่องจริงเนาะ เวลาคนเราอายุมากขึ้น
อืม
ความชราคืออะไร
ความชราคือหนังเหี่ยวย่น แล้วก็สมรรถ
อ่าอันนั้นมันเรื่องภายนอกเนาะใช่ไหมเวลาคนเราเรามองคนชราเนี่ย
อะฮะ
เรามักจะมองว่า โอ้ พออายุมากขึ้นปุ๊บ ผิวหนังเหี่ยวย่นภายนอกดูหน้าตาแก่ขึ้น อันนี้คือความชรา
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วองค์ประกอบที่หลักที่สุดของความชราหรือคำว่า aging เนี่ย มันคือระบบภายในร่างกายเรา
อือฮึ อืม
และ การฟื้นตัวของเซลล์เนาะ การสร้างเนื้อเยื่อ การรักษาโครงสร้าง
อือฮึ
มันก็จะช้าลง แล้วฟังก์ชันหนึ่งที่มันจะ
อือฮึ
drop ลงตามอายุก็คือ วี โอ ทู max
อืม คืออะไรครับพี่เคน
วี โอ ทู max คือขีดความสามารถของร่างกายในการเอาออกซิเจนไปใช้ในการสร้างเป็นพลังงานในการเคลื่อนไหว
อืม
นะครับสิ่งนี้เรียกว่า วี โอ ทู max ซึ่ง วี โอทู
อือฮึ
max เนี่ยถูกชั่งตวงวัดได้
อือฮึ
นะครับ ด้วยเป็นปริมาณของออกซิเจนที่เข้าไปในเลือดเป็นต่อลิตรต่อกิโล
อืม อือฮึ อือฮึ
นะครับ เวลาเราวัด วี โอ ทู max เราจะต้องรู้น้ำหนักตัว
อือฮึ
แล้วเครื่องที่เราใช้สามารถที่จะเช็คออกซิเจนที่เข้าไปได้ดูจากการเปลี่ยนถ่ายออกซิเจนกับคาร์บอนไดออกไซด์
อือ
เวลา วี โอ ทู max เรา drop ลง
อือฮึ
เราก็จะเหนื่อยง่ายขึ้นเรื่อยๆ
อา ใช่ครับ
โดยเฉลี่ยแล้วผู้สูงอายุจากอายุ ห้าสิบ ปีเป็นต้นไปจะสูญเสียเสีย วี โอ ทู max ปีหนึ่งประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ ถ้า วี โอ ทู max คุณสูงกว่านั้น คุณทำอะไรในชีวิตประจำวัน
อืม
ทำกับข้งกับข้าวไม่เหนื่อย
อืม อือฮึ
หายใจทัน
อือฮึ
นะแล้วก็เนี่ยคือปัญหาส่วนใหญ่ของผู้สูงอายุคือหายใจไม่ทัน แล้วบอกพักก่อนนะ
ใช่
พักก่อนนะ ไม่ใช่เพราะว่าปอดเขาไม่ดีหัวใจไม่ดีนะ
อือฮึ
ขีดความสามารถของทางร่างกายเขาในการเอาออกซิเจนไปใช้อะมันต่ำลง ต่ำลงเพราะอะไร
อือฮึ
เม็ดเลือดน้อยลง
อืม
เส้นเลือดฝอยที่ไปเลี้ยงไปเลี้ยงกล้ามเนื้อน้อยลง หัวใจปั๊มเลือดได้น้อยลง
อือฮึ อืม
ปอดความจุน้อย ทั้งหมดเนี้ยส่งผลกับ วี โอ ทู max หมด
อือฮึ
อืม เพราะฉะนั้นเรามาเข้าวิธีการแก้
ใช่ครับ
ใช่ไหม
จะได้เตรียมตัวถูก
อืม โอเค การที่เราบอกว่าคลิปที่แล้วที่ดังมากของเราคือออกกำลังกายเยอะแล้ว
หน้าเด็กลง
หน้าเด็กลง
ใช่
อันเนี้ยแม่งเรื่องจริง มันไม่ใช่เด็กแค่วัยภายในภายภายนอก
อือฮึ
ไม่ใช่แค่ใบหน้าที่มันเด็กลง
อือฮึ
อวัยวะภายในมันก็เด็กลงด้วย
อือฮึอืม
เพราะว่าทุกครั้งที่มีการออกกำลังกายไปกระตุ้นให้เลือดหมุนเวียน ให้ร่างกายสร้างเม็ดเลือดเพิ่มขึ้น
อือฮึ
ให้ห้องหัวใจขยายมากขึ้นให้ปอดเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการหายใจเข้าออกกล้ามเนื้อรอบๆปอดจะแข็งแรงขึ้น
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะสร้าง วี โอ ทู max ให้สูง คือการเทรนแบบ high intensity ในรูปแบบของตัวเอง เราต้องออกกำลังกายที่ความหนักสูง
อืม
อย่างน้อย สองอาทิตย์ครั้ง
อือฮึ
เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายเหมือนการหยอดกระปุกเนาะ
อือฮึอืม
ถ้าเราไม่อยากแก่ แล้วเหนื่อยง่าย
อือฮึ
ทุกอาทิตย์ผมแนะนำว่าวิ่งขึ้นลงบันไดเต็มที่นะ เป็นเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที หรือ หนึ่ง นาที สองถึงสาม เซต วิ่งให้เร็วที่สุดเต็มที่เลยให้มันเหนื่อยหอบ
อือฮึ อือฮึ
<gasps> อันนั้นนะรักษา วี โอ ทู max ได้ดี
อือฮึ
หนึ่งครั้งทุกสองอาทิตย์ง่ายไหมอะ
อือฮึ ง่าย
แต่เหนื่อยชิบหายเลยนะเออ
<chuckles> ใช่ พี่เคนแล้วถ้าอย่างคนที่เขาสูงอายุแล้วอะครับพี่เคน
นะ
แต่เขามาฟังคลิปเราแล้วเขารู้สึกว่าอยากจะ
อืม
บูสต์ ตัวเองขึ้นมา
คำถามที่ดีมาก เริ่มต้นนะครับ ผู้สูงอายุถ้าอยากดัน วี โอ ทู max ขึ้น
อือฮึ
ง่ายที่สุดคือเริ่มเคลื่อนไหวก่อน
อือฮึ
ผมไม่ได้บอกคุณต้องวิ่งขึ้นลงบันไดนะไม่เอานะ
อืม
ปู่ปู่ย่าย่าไม่ทำนะ โอเค
<laughs>
ค่อยๆเคลื่อนไหวก่อน
อือฮึ
นะ แล้วฝึกเดินให้เร็วขึ้น
อืม
นะในพื้นที่ที่ปลอดภัย มีสวนเดินในสวนหาคนประคองนะ
อือฮึ
เดินเร็ว อย่าคิดว่าเดินช้าๆแล้วปลอดภัย ไม่ไม่ไม่เดินเร็ว
อือฮึ
นะครับ เร็วที่สุดที่เราจะสามารถเดินได้แล้วปลอดภัย
อือฮึ
แล้วปลอดภัยนะโอเคอินเทอร์เน็ตนะ
อือฮึ
ผมไม่ได้ชวนใครไปล้ม
<chuckles>
นะ เดินเยอะๆนะครับเคลื่อนไหวเยอะๆ
อือฮึ
อย่านั่งอยู่กับที่
อือฮึ
นะ แล้วดูทีวีไปวันๆหรือว่าดูคอนเทนต์
อือฮึ
หรือดู TikTok ผมไปวันๆ ไม่เอานะ ดูไปถึงสักพักหนึ่ง หยุดแล้วไปเดิน
อือฮึ
นะครับ นะ แล้วก็ผมแนะนำว่าผู้สูงอายุวันหนึ่งนะ ถ้าได้เดิน
อือฮึ
ชั่วโมง
อืม
ชั่วโมงละประมาณ ห้า นาที
อือฮึ
แค่เนี้ย วันหนึ่งคุณจะได้ออกกำลังกายอย่างน้อยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีติดต่อกันแล้วนะ
อืม
แค่นี้มันก็จะช่วยรักษา วี โอ ทู max ให้สูงนะ แล้วหลังจากนั้นผู้สูงอายุที่สามารถยังจ็อกกิ้งได้อยู่ใช่ไหม
อือฮึ
เพิ่มเซตการจ็อกกิ้งเร็ว
อา
นะ แกว่งแขนแรงๆ
อือฮึ
ก็แค่อาทิตย์ละประมาณนาทีถึงสองนาทีเท่านั้นนะที่ intensity สูงสุด
อืม อืม
อย่างปลอดภัยนะ จะเหนื่อยน้อยลงเยอะมากหลายคนที่เรากายภาพให้ที่นี่
อือฮึ
แล้วเราพามาออกกำลังกาย ผู้สูงอายุที่มาออกกำลังกายกับเราที่นี่นะ
อืม อือฮึ
เริ่มต้นกันที่วีลแชร์ บูก็เห็นใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เริ่มต้นกันที่วีลแชร์ สักพักเดินได้ กระโดดได้จำได้
อือฮึ
ลุกได้ มีผลมากการออกกำลังกาย ไม่ใช่ว่าแก่แล้วฟื้นฟูร่างกายไม่ได้แล้วปล่อยปล่อยไหลนะ
อือฮึ
คนแก่ถ้าเรา train เหมือนนักกีฬา
อือฮึ
ไม่ต้องหนักเท่านักกีฬา
อือฮึ
เรา train เหมือนนักกีฬา คือเอาคุณภาพนะ
อือฮึ
นะ คุณภาพสำหรับคนแก่หมายความว่ายังไง สมมุติมีคุณปู่อายุ แปดสิบ มาหาผม
อะฮะ
High intensity ของเขาคืออะไรรู้ไหม
อือฮึ
ลุกจากเก้าอี้แล้วเดินต่อเนื่อง สองนาทีแล้วกลับไปนั่งเก้าอี้อย่างเร็ว
อืม
อันนี้คือ high intensity ของเขาแล้วนะ
อ๋อ สำหรับแต่ละคนอือฮึ
ใช่แต่เวลาเขาขอเมื่อย ผมก็จะบอกปู่ต่ออีกนิดนึงนะ ปอต่ออีกนิดนึง <gasps> เชื่อไหมหลังจากนั้นเดือนสองเดือน
อืม
เอ็กซ์ไซส์ที่เขาเคยทำได้แล้วทำแล้วเหนื่อย เขาไม่เหนื่อยแล้ว
อืม
เขาบอกเดินขึ้น step ขึ้นลงให้ squat ได้
อืม อือฮึ
เออ
ถ้างั้นว่าจะเข้าหลักการของ Progressive
ถูกต้อง
อืม
หลักการ progressive training นะครับ progressive overload มีผลลัพธ์ไปยันวันตาย
อืม <chuckles>
นะเพราะฉะนั้นอยากมีสุขภาพที่ดี
ใช่
และก็ระบบเคลื่อนระบบการสร้างพลังงานที่ดี
อือฮึ
เริ่มต้นด้วยการเคลื่อนไหวและออกกำลังกายหนัก อย่างน้อย หนึ่งครั้งทุกสองอาทิตย์
อือฮึ
เป็นเวลา สาม นาทีเป็นต้นไป
อือฮึ
เซตละหนึ่งนาที
อือฮึ อืม
ใจคุณจะกระชุ่มกระชวยขึ้นมา แล้วถ้าใครที่เป็นผู้สูงอายุนะ
อืม
ฟังคลิปอยู่ หรือว่าลูกหลานเอาไปแชร์ผู้สูงอายุนะ
อะฮะ
แล้วเขาออกกำลังกายไม่ไหว ฝืนเขานิดนึง ถ้าอยากวีลแชร์นะ
อือฮึ
ยืนไม่ได้ ขอสักวันหนึ่งอะพยายามยืนทรงตัวให้ได้สักสิบวินาที
เดิน อะฮะ
วันละหนึ่งนาทีก็ได้
อือฮึ
เริ่มวันสองนาที สามนาที สี่นาทีแล้วเริ่มเดิน
อือฮึ
เดินได้ เดินเร็วขึ้น เดินเร็วขึ้นปุ๊บ ค่อยจ็อกกิ้งเบาๆ
อือฮึ
ไฟ นะครับ
อือฮึ
เรา work hard กับร่างกายเรา ร่างกายเราจะตอบแทนเรา
อือฮ
นะแต่ปลอดภัยนะ
ึ
ถ้าผู้สูงอายุจะวิ่งแล้วไม่ค่อยมั่นใจ
อือ
หาคนประคองนะ
อือ ๆ
แล้วก็นะ ถ้าอยากได้ประสิทธิภาพจริงจังนะ ก็แวะเข้ามาให้ทีมเราดูแล เอาจริงจังผลลัพธ์โคตรดีเลย
เชื่อ
นะครับ
<chuckles>
อืมสุขภาพแข็งแรงนะครับทุกคน
โอ โอเค เจอกันคอนเทนต์หน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ